ชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวเช็คอิน 5 จุดภาพวาดสตรีทอาร์ตเสน่ห์เมืองยะลาเพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับนักวิ่งมาราธอนครับ ชาวยะลาให้ความสนใจแวะชมถ่ายรูปภาพวาดสตรีทอาร์ตสีสันเส้นทางวิ่งยะลามาราธอนพร้อมกับบอกว่าสตรีทอาร์ตเหล่านี้จะเป็นจุดเช็คอินยะลาเพิ่มสีสันให้กับเมือง ถ้าจบกีฬาแล้วก็ยังเป็นจุดที่ไปถ่ายรูปได้ตลอดทั้งปี อยากเชิญชวนมาเที่ยวยะลาถ่ายรูปตามสตรีทอาร์ตต่างๆ มีทั้งจุดเก่าจุดใหม่ เป็นที่รวบรวมผลงานของศิลปินวาดภาพที่สวยงาม ที่จะสื่อถึงสิ่งดีๆในเมืองเล็กๆ ให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ครับสำหรับผลงานของกลุ่มศิลปินวาดภาพก็จะมี 5 จุด ประกอบด้วยบริเวณชุมชนบ้านร่ม สามแยกท่าน้ำสเตง ใต้สะพานท่าสาบ ใกล้โชว์รูมรถยนต์ฮอนด้าคาร์สะพานดำตลาดเก่า สันเขื่อนตลาดเมืองใหม่สวนศรีเมืองเทศบาลนครยะลา และถนนเลียบแม่น้ำใต้สะพาน สะพานข้ามไปโรงเรียนคณะราษฎร 2 บ้านบาโดยุโป
และสุดท้ายก่อนกลับนะคะ ก็อย่าลืมแวะเช็คอินภาพสวยๆที่ทุ่งปอเทือง ใต้สะพานดำตลาดเก่า ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาค่ะ ได้ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน ทั้งนี้ค่ะเทศบาลนครยะลาก็เชิญชวนชาวยะลานะคะ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักวิ่งมาราธอนกว่า 5,600 คน จากทั่วประเทศและจากต่างประเทศ ในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ ที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวในเมืองยะลาค่ะ